กว่ากาวจะแห้งสนิทใช้เวลา สองสาม วันเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ถามว่าคุ้มไหม บอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะว่าหนังสือที่ผ่านซ่อมแซมนะ ผ่านการซ่อมแบบนี้แบบเย็บแบบเลื่อยสันฝังด้าย จะทำให้ยืดอายุไปถึง สามสิบถึงห้าสิบ ปีเลยล่ะค่ะ เทคนิคนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากมืออาชีพ คือกลุ่มงานสงวนรักษาหนังสือ สำนักหอสมุดแห่งชาตินะคะ อยากให้ความรู้เป็นประโยชน์กับประชาชน เลยฝึกอบรมพิเศษไปเลย สอนทั้งการเย็บเจาะการเย็บแบบเลื่อยสันฝังด้าย แล้วก็การเย็บแบบสันจีนด้วยนะคะ อย่างพี่เกดเกษรินประมวลพัฒน์ค่ะ เป็นนายช่างพิมพ์อาวุโสนะคะ บอกว่าจัดทำเวิร์กช็อปหลายครั้งแล้วได้รับความสนใจจริงๆนะคะ ประชาสัมพันธ์ประกาศไปหนึ่งวันปุ๊บ ต้องปิดรับสมัครแล้ว เพราะว่าผู้เข้าร่วมเต็มทุกครั้งค่ะ เพราะว่าในกลุ่มงานสงวนรักษาหนังสือเนี่ยมีแค่สี่คนเท่านั้นที่ดูแลด้วย ก็เลยรับสมัครผู้ที่มาเวิร์กช็อปได้ไม่เยอะนะคะ เปิดรับนิดหน่อยพอ เอาแบบว่าสอนกันแบบใกล้ชิดอย่างภาพที่เห็นเลยล่ะค่ะ
งานวันนี้เป็นการอนุรักษ์เนาะเป็นงานอนุรักษ์มรดกไทยเนาะมันก็เลยเกี่ยวกับพวกหนังสืออย่างที่มีความสำคัญของแต่ละคนความสำคัญมากน้อยไม่เท่ากันแต่ทุกคนรักหนังสือหมดในความรักหนังสือของแต่ละคนบางทีก็อยากจะซ่อมอยากจะเอาอะไรอย่างเงี้ยหนังสือหุ้ยหนังสือเต็งเก่าอยากจะซ่อมมีวิธีการซ่อมอะไรยังไง เราก็ให้คำแนะนำเขาไปว่าหนึ่งควรเก็บรักษาอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบื้องต้นไปก่อนอย่างรู้วิธีการปฏิบัติเบื้องต้นแล้วว่าหนึ่งถ้าเจอหนังสือที่ชำรุดคุณจะทำยังไงอะไรตอนนี้คนสนใจเยอะมากนะคะที่อยากจะเข้ามาเรียนแต่พอดีด้วยทางเราเราไม่ได้รับที่จะสอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพยายามที่จะเปิดเปิดเวิร์กช็อปเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่อยๆ
อีกเทคนิคสำคัญที่นำมาสอนกันคือการซ่อมหนังสือด้วยเทปกาวกระดาษสาแทนการซ่อมด้วยเทปใสนะคะ ก็จะเหมาะกับงานอนุรักษ์หนังสือที่กระดาษเนี่ยฉีกขาดง่าย ปกติถ้าซ่อมกระดาษขาดด้วยการแปะเทปใสนานๆไป เนื้อกาวก็จะติดกับกระดาษทำให้กระดาษแข็งกรอบนะคะ คราวนี้หนักกว่าเดิมอีก กลุ่มงานสงวนรักษาหนังสือเขาเลยคิดค้นเทปกาวกระดาษสาขึ้นมานะคะ มันจะคล้ายๆกับกระดาษเคลือบค่ะคุณผู้ชม เป็นกาวเมทิลเซลลูโลสนะคะ เวลาใช้งานก็ใช้สำลีเนี่ยชุบน้ำหมาดๆก่อน เช็ดให้ตัวกาวละลายติดกับเนื้อกระดาษเดิมค่ะ โดยเทปกาวกระดาษสานี้นะคะ จะลอกออกมาได้อีกครั้งหนึ่งด้วย ด้วยการใช้สำลีชุบน้ำหมาดๆลูบอีกเหมือนเดิมละค่ะ ก็คราวนี้เนื้อกระดาษก็จะไม่ได้เสียหายนะ ทำแบบนี้นะคะ ในภาพอย่างนี้เลยค่ะ
อุปกรณ์ที่พี่ๆแนะนำนะคะก็จะมีหลากหลายแบบนะคะวันนี้ก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆเกี่ยวกับการซ่อมหนังสือไป ใช้ได้จริงด้วยค่ะ
ดีมากเลยอะค่ะ เพราะว่าเป็นคนสะสมหนังสืออยู่แล้ว แล้วก็มีหนังสือหลาย ๆ เล่มเนี่ยที่สั่งมาจากต่างประเทศแล้วหนังสือมันช้ำ ก็คิดอยู่ว่าจะอนุรักษ์หนังสือหรือว่าจะซ่อมแซมเขาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าน่าจะต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความละเอียดอ่อนใส่ใจในการที่จะซ่อมแซมหนังสืออย่างพี่เขาบอกว่าหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยเขาจะเรียกว่าเวลามันมีร่องรอยการชำรุดเนี่ยเขาจะเรียกว่ามันเป็นแผลเราก็จะต้องใช้ตัวกระดาษสาแล้วก็ใช้ตัวผ้าชุบน้ำบางๆในการค่อยๆซับแล้วก็ตัดขอบเก็บรายละเอียดคิดว่าน่าจะต้องใช้ ความอดทนแล้วก็ความละเอียดอ่อนแล้วก็ใจเย็นครับ
สำหรับงานเวิร์กช็อปที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์เบื้องต้นเองค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าซ่อมแซมหนังสือเนี่ยแค่รอยฉีกขาดเนี่ยไม่ได้นะคะ มีอีกหลายสาเหตุอาจจะเคยเจอเก็บนานๆมดแมลงกัดก็มีค่ะ กรอบแตกก็มีก็ต้องใช้เทคนิคหรืออุปกรณ์เฉพาะไปอีก แล้วก็ต้องอดทนละเอียดละออค่อยๆนั่งทำกันไปแบบนี้นะคะ ซึ่งงานอนุรักษ์หนังสือยังได้รับความสนใจ แล้วก็อนาคตมองว่าต่อยอดเป็นอาชีพได้เลยล่ะค่ะ